สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
คุณแม่ชื่อแม่พีรวรรณหานประสบค่ะ
คุณแม่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
รู้จักเพื่อนค่ะ เพื่อนไปวัด เขาบอกว่า รู้จักไหมสถานพุทธ
พุทธสถานคลายทุกข์
สถานคลายทุกข์ ตอนแรกฟังก็เฉยๆว่า ก็คลายทุกข์ ก็พอไปบ้านแล้วก็คิด ตอนแรกเขาบอกก็ไม่ใส่ใจหรอกค่ะเพราะว่า ฉันเดินมาจนทั่ว ได้เจอของจริงบ้างเจอของหลอกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องคิดหนัก
ค่ะ
พอคิดหนักเสร็จแล้วก็ มาคิดว่า เราก็มีทุกข์เต็มที่ คือโดนของเขาทั้งครอบครัวเขาทำคุณไสยมา เราก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำแต่เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะ
อืม
ทีนี้รักษาจนหมดไหนหมดหนึ่งเดินไปทั่ว และลูกเขาก็เบื่อเขาว่าไม่อยากไปไหนอีกแล้วตังก็หมดแล้ว ทีนี้ ฉันก็ตัดสินใจ อยู่มาได้เดือนหนึ่งฉันตัดสินใจว่าฉันต้องมาลองดูว่าสถานที่คลายทุกข์เป็นยังไง ฉันพิมพ์หาใน Google ก็เห็น แล้วก็เห็นแม่วันเขาสัมภาษณ์ แล้วก็เห็นคนที่เขามาทำ แก้กรรมสื่อกรรมอะไรนะคะ ก็เลยสนใจก็เลยมาลองดูตัวเองว่าใช่อย่างที่เขานี่ไหมก็มาคนเดียวลูกก็ไม่ได้มาด้วย มาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับ ทีนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ใช่ของเล่น สถานที่เขาทำได้จริง ทำจริงๆทำสำเร็จจริงๆไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่มีใครไม่มีทุกข์มาที่นี่ล้วนแต่มีทุกข์ทั้งหมด ก็สมชื่อที่ท่านตั้งว่าพุทธสถานคลายทุกข์ไทรน้อย ก็สมมากเลยเหมาะสมจริงๆชื่อนี้ที่หลวงพ่อท่านเมตตา มาหลวงพ่อก็เมตตาว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไร ไหนเล่าให้ฟังสิฉันก็เล่าตามความจริงท่านก็บอกว่า งั้นก็ มาสื่อกรรมตามที่ในทะเบียนข้างหน้าเขาบอกว่าวันนั้นวันนี้ต้องมานะมาทำแบบนี้แบบนี้ ฉันก็มาเพราะว่าฉันมาทำแท้ง ก็ต้อง มาแก้กรรมด้วยการทำแท้งก่อน เรื่องอื่นไว้ที่หลัง เพราะหลวงพ่อแนะมาอย่างนี้ก็เลยทำเรื่องแท้งทำเรื่องแท้งเสร็จแล้วก็จบไป2 เดือน2 เดือนผ่านไปฉันก็กลับไปบ้านทีนี้ฉันก็มาอีกฉันปัญหาที่จะแก้ไขที่โดนคุณไสยเขานี่แหละ เป็นหลัก แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่า มันมีสาเหตุมีที่มาที่ไป ครูก็บอกว่า โดนมาแบบนี้ ต้องแก้กรรมเราแบบนี้กรรมของตัวเราทำมาด้วย ท่านก็ให้ปฏิบัติไป อีก60 วันรอบที่สอง และรอบที่สามก็พาลูกมา ก็ลูกก็ทำแท้งด้วย เนี่ยลูกก็15 วันก็กลับ ทีนี้ตัวเองคิดถึงพ่อแม่ว่า หมอผีเขาบอกว่าเขาจับแม่ฉันไปขัง และเจ้าที่เจ้าทางเขาก็จับขังหมดเขาว่าอย่างนี้เขาบอกเขาไม่กลัวหรอกไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เขาไม่กลัวใครทั้งนั้น ทีนี้มาที่นี่อบอุ่นมากทั้งพ่อทั้งหลวงพ่อและแม่วัน และ ทุกท่านที่อยู่สถานที่แห่งนี้มีแต่ความจริงใจให้กันนะคะอบอุ่นจริงๆไม่ได้เสแสร้งพูดว่ามาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่เลยมีแต่เรื่องจริงค่ะที่พูดบอกไปทั้งหมดเนี่ยสถานคลายทุกข์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะเรื่องจริงๆใครที่คิดไม่ดีนะก็ไม่ดีไปเองใครคิดดีก็สิ่งดีก็ตอบมาค่ะพอเพื่อนฉันมาทำก็สำเร็จไปแล้วเขาไปกลับบ้านมา15 วันเขาแท้งคนเดียวกลับไปสามีแปรพักเลยจากคนที่อารมณ์ร้ายและก็คิดมากด่าเมียเช้าเย็นพอเมียไปจากที่นี้ กลับหน้ามือเป็นหลังมือสามีเป็นอีกคนมาเลยบอกว่าเมียไม่ต้องทำอะไรให้อยู่แต่บ้านเขาจะทำเองทั้งหมดอันนี้เรื่องจริง ประสบการณ์ของเราจริงๆส่วนชีวิตฉันก็ดีมากๆดีตรงที่ไหนว่า ฉันน่ะจะไม่มีตังค์จะมาทำให้หลวง มาทำกับหลวงพ่อฉันจะทำยังไงจะหาตังค์ที่ไหน ฉันก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าค่ะ โยมไม่มีตังค์จะมาทำโยมจะแบ่งที่ขายสัก งานสองงาน แล้วใครจะซื้อโยมก็ไม่รู้ไม่เป็นไร แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าไปขายนะไปจุดธูปบอกแม่ธรณี แล้วฉันก็ทำ เชื่อไหมที่หลวงพ่อสั่ง ว่าขายได้ ไป ประกาศขาย3 วันเขารับซื้อ มีคนมาขอซื้อจริงๆ คือได้จริงๆได้เป็นเงินและได้มาแก้กรรมนี่แหละมา ทำแก้กรรมให้ลูกและให้ตัวเองนี่แหละค่ะ ขอให้ทุกคนที่คิดว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ดีนะขอให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะคนที่มานี่ล้วนแต่ทุกข์มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อแบกทุกข์ให้เราเมตตามีแต่ยิ้มมีแต่ให้ มีแต่ยิ้มมีแต่ให้หลวงพ่อไม่เคยเอาอะไรจากเราเลยมีแต่ทำให้เราทุกวันธรรมะหลวงพ่อนี้ซึ้งมาก คิดได้ทำได้ตามหลวงพ่อชีวิตจะรุ่งเรือง ที่นี่คือพระโพธิสัตว์แท้ๆเลยค่ะสดๆเลยคือเรื่องจริงทำได้จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้นะ ดีมากๆมาคุยกันรู้เรื่องเหมือนเรานี่แหละ นี่พูดเรื่องจริงนะคะ ขอให้ท่านเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะที่คิดไม่ดีนะคะ ฉันก็ขอบอกแค่นี้ละค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องการปฏิบัติธรรมนี่แต่ก่อนที่จะมาที่นี่คุณแม่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่มาก่อนหรือเปล่าคะ
จ้ะปฏิบัติธรรมมาก่อนพอทำวัดเช้าวัดเย็นอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ทุกวัน แล้วก็ไปวัดอื่นไปวัดคือวัดท่าซุงนะเป็นศิษย์หลวงพ่อวัดท่าซุงก็ปฏิบัติกรรมฐาน
ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าฝึกมโนยิทธิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝึกมา จนกี่ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 40นะคะ
ค่ะ
แล้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็มีตังไปบางทีไม่มีก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
แต่ถือเป็นแนวปฏิบัติเหมือนที่เรามาที่นี่หลวงพ่อสอนให้เดินกรรมฐานฉันเดินไปทั่วประเทศ ฉันยอมรับว่าที่นี่นะกรรมฐานสุดๆสุดๆหัวใจของฉันไม่มีใครพาทำแบบนี้ มีเวลากี่เวลาพักน้อยมาก พักก็แค่ให้เราคลายเหนื่อยหายเหนื่อยนอนพักซักเสื้อผ้าอะไรเวลาก็พอดีพอดีที่เราที่จะทำไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยมีแต่เรื่องบุญบุญตลอดตั้งแต่เช้าตี 3ลุกนะคะ แต่ฉันนะปกติของฉันตี 3ลุก
อืม
ทีนี้พอมีปัญหานี่ก็เลย หันไปช่วยการครัวเขาก็ตี 2ลุกบ้างอะไรเงี้ยก็ทำปกติก็อายุก็เยอะแล้วเนาะก็เพลียก็เหนื่อยบางทีก็นั่งก็หลับบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ก็อยู่ในสมาธิ
หนูเห็นคุณแม่ปฏิบัติเนสชิก
ไม่
ทุกวันเลยเหรอคะหรือเฉพาะวันพระ
จะทุกวันพระค่ะ
อ่า
ไม่ได้ทุกวันค่ะเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วทำไม่ได้ทุกวัน
ค่ะ
เนสัญชิ คือปกติมาเที่ยวทำให้แม่นี่จะนอนประมาณอย่างมากก็2 ชั่วโมงแค่นั้นแหละค่ะนอกนั้นก็ทำให้พ่อช่วยงานพ่องานครัวแม่นิดบ้างทำข้างหน้าพุทธสถานถูพื้นถูอะไรแล้วก็เย็บผ้าได้ก็ใครให้เย็บให้ก็เย็บให้เขาไม่เอาเงินไม่เอาอะไรหรอกค่ะ แล้วแต่เขาจะเมตตาให้ค่าไฟหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะแล้วก็การปฏิบัติธรรมของคุณแม่นี่จะ แค่เพื่อให้จิตใจสงบหรือว่าหวังของมรรคผลนิพพานหลุดพ้นนะคะ
หวังพระนิพพานจ้ะ หวังพระนิพพานชาตินี้ค่ะ
แล้วธรร
เพราะว่า
มะของหลวงพ่อตอบโจทย์ที่คุณแม่กำลังตั้งไว้ไหมคะ
จะ ตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ ทุกอย่างหลวงพ่อพาไปจุด คลายทุกข์ ไม่ต้องมาเกิดอีก นี่คือธรรมที่สัมผัสมากับตัวเราเอง ไปที่วัดท่าซุงเขาก็มีเวลาให้ปฏิบัตินะแต่มีเวลาพัก เวลาไม่ปฏิบัติไม่เยอะแบบนี้ ปฏิบัติประมาณบ่ายโมงทำเสร็จแล้วก็ พัก พักมา4 โมง 5 โมงเย็น4 โมงเย็นก็ไปทำวัดเย็นแล้วก็เจริญสมาธิประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยแค่นี้เลยค่ะ มีเช้า มาถึงเย็น2 เวลาแต่ที่นี่มันกี่เวลาล่ะคะคุณแม่
ค่ะ
ตั้งแต่ตี 3มาจนถึง3 ทุ่มหรือ2 ทุ่ม
ค่ะ
นั่นเลยค่ะเวลาปฏิบัติแต่ไม่เบื่อนะคะ หลวงพ่อไม่ให้เราเบื่อในการปฏิบัติ ไม่เบื่อเลย ไม่เคยคิดว่าโอ้ยทำไมเหนื่อยทำไมอันนี้ไม่มีค่ะมีแต่กำลังใจจะพุ่งจะพุ่งจะพุ่งขอโอกาสว่าถ้าเราได้เจอหลวงพ่อตั้งนานกว่านี้ฉันคงทำได้เยอะกว่านี้คิดแบบนี้เพราะเรานี่แรงเรามีน้อยแล้วอายุตั้ง70
ค่ะ
กว่าแล้ว
สาธุ
ก็พอใจค่ะที่หลวงพ่อให้มาก็ ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนก็อยู่รักษาในกายในใจเราตลอด เพราะหลวงพ่อว่านี่เกิดมาเพื่อ หาทางพ้นทุกข์เราก็ต้องหาให้พ้นทุกข์ให้ได้ เรื่องของเรื่องค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่ คิดไว้ว่าจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อไปอีกนานไหมคะ
ก็เราก็ต้อง ถึงเราจะอายุเยอะแล้วนะแม่ในพูดเรื่องจริงและลูกเขาก็ เอาเรามาเลี้ยง และภาระของเขาก็มีเยอะแยะเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะฉันก็เกรงใจลูกแม่ ตอนแรกจะมาอยู่กับหลวงพ่อนะตลอดไปทีนี้เราต้องกินต้องใช้ ก็คงจะ แล้วแต่บุญแต่เราจะไปได้เท่าไหร่ตั้งใจคือตั้งใจแบบนี้จ้ะ
แต่คุณแม่ก็เป็นจิตอาสาเนาะ
เราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองจ้ะ
เห็นช่วยงานกัน ล้างถ้วยล้างชามช่วยงานครัว
จ้ะทุกวันตั้งแต่มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยฉันจับงานล้างหม้อเนี่ย
ค่ะ
มาถึงฉันไม่มีงานอื่นที่ฉันทำไม่ได้ งานครัวฉันไม่ถนัด แต่เรื่องอย่างนี้ฉันถนัดทำความสะอาดอะไรฉันถนัด
ค่ะแล้วสภาวะธรรมนี่คุณแม่ พอจะรู้ตัวเองไหมคะว่ามันพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นจนรู้ตัว
รู้ตัวเลยใช่ไหม
ถ้าเราอารมณ์เรา กระทบมาเนี่ยเราไม่รับเนี่ยนะแม่ มันหล่นไปเลยนะแม่
ค่ะ
จิตเราไม่รับอ่ะ เขาพูดอะไรเขาให้พูด หยาบคายขนาดไหนนี่ไม่รับนะแม่มันหล่นไปเลยอ่ะ
คิดว่ามาที่นี่มาถูกทางแล้ว
จ้ะมาถูกทางค่ะ
มาเจอหลวงพ่อนี่คือ ผู้นำทางที่จะนำ
ปล่อยวางอย่างเดียวหลวงพ่อสอน ปล่อยวางและอภัยปล่อยวางอภัยมีสองอย่างทำได้สำเร็จถึงนิพพานจริงๆค่ะ
สาธุขอให้คุณแม่เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สาธุ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
นิพพานปัจจโยโหตุสาธุค่ะ